แนะนำรถเข้าใหม่นะครับ วันนี้มี Isuzu D-Max นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวแบบว่าขวัญใจสำหรับคนที่หารถกระบะแคปนะครับ เพราะว่า X-SERIES เนี่ยเป็นรุ่นหนึ่งที่หลาย ๆ ท่านถามเข้ามาเยอะมาก ๆ นะครับ นะตัวนี้ก็มีตัวแคปแล้วก็ 4 ประตูนะครับ ทั้งตัวเตี้ยตัวสูงเลย แต่วันนี้จับตัวเตี้ยมานะปี 19 นะครับ คันนี้เลขไมล์40,000 ไมล์40,000 ตัวรถเนี่ยได้สีขาวมุกนะครับ แล้วก็คันนี้ก็ชุดกันชน แล้วก็เก็บงานมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตได้เลยนะ จะมียางนะครับอยู่ตามขอบสเกิร์ตอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็signature ของเขาก็คือตัวสติกเกอร์ด้านบนนะครับ ที่เป็นตัว X จะเป็นตัว X แบบนี้นะครับ แล้วก็โลโก้ด้านหน้านะครับที่เป็นสีแดงๆส้มๆแบบนี้ คันนี้เลขไมล์44,000นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 459,000 บาท 459 เป็นเกียร์ manual นะครับ เป็นเกียร์ manual 6 speed ตัวรถเนี่ยได้ปี 19 คือ X Series ก็คือกระบะแต่งของ Isuzu นั่นแหละ ก็คือมันแต่งมาจากโรงงานนะครับ หน้าจอตัวนี้เป็น CD แต่ว่าต่อบลูทูธได้ เกียร์เป็น manual 6 speed นะครับ แล้วก็ตัวเบาะนะเขาก็จะมีโลโก้ตัว X ปักอยู่ที่เบาะแบบนี้นะครับ ตัวลายนะก็จะเป็นลายพิเศษไม่เหมือนชาวบ้านเขา แล้วก็ตัวเบาะเป็น two-tone นะครับ ตัวแคปก็เป็นแคปเปิดได้นะครับสำหรับตัว X Series ตัวรถเป็นปี 2019 นะครับ คันนี้ก็ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 9,000 ประมาณนี้นะเพราะว่าตัวรถราคา 459 นะครับ ก็ตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะโปรโมชั่นนะซื้อรถก็มีตัวประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้นะครับ 2 ปีนะครับ ซอกกระบงซอกกระบะทุกอย่างคือสวยใหม่หมดเลยคันนี้ใครหาอยู่ก็ไม่ควรพลาดคันนี้นะครับกับเจ้าตัว Isuzu D-Max นะครับเป็นตัว 1.9 X Series นะครับจะมีโลโก้ X Series อยู่ตรงนี้นะครับ ด้านท้ายก็จะมีคาดมาฝั่งนี้นะมือเปิดก็จะเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็โครงสร้างด้านท้ายก็เดิมๆสวยๆนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยที่หายไปค่อนข้างหลายวันพอดีมีเหตุจำเป็นนะครับ ต้องไปต่างจังหวัดหลายวันก็เลยไม่ค่อยได้อัปเดตคลิปนะ วันนี้ก็กลับมาละนะฮะสภาพจิตใจก็น่าจะใกล้สมบูรณ์นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับกระบะคันนี้เลขไมล์44,000 กิโลนะครับ X Series ปี 2019 ครับ